สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับผม คันนี้เป็นกระบะอีซูซุออนิวตอนเดียวครับผม ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม ทรงเสมอตัวรถ งาน built-in restore ครับผม ลูกค้าทำสีใหม่ติดฟิล์มใหม่ครับผมคันนี้ ทำเป็นสีขาว ด้านบนไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋งครับผม ด้านท้ายรูกุญแจล็อก ใช้งานง่ายๆครับผม อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานพี่ช่างครับผมรถพี่ช่างเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับผม ได้สะดวกสบายแบบนี้เลยดันของเก็บของได้สบายครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผมอีกหนึ่งแนวทางครับผม สำหรับกระบะตอนเดียวครับคันนี้เป็นอีซูซุ ตัวออนิวครับผมใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม